สวัสดีครับผมเกมเป็นเซิร์ฟเวอร์นะเล่นตัวละครที่มีชื่อว่า Zahir นะก็เล่นสายขว้างนะครับผม เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ stat ดีมากเลยนะมี skill หาศพด้วยรวมไปถึงเรื่องเกาะถึกแล้วก็ damage อาจจะอยู่ที่ 52.3 ก็โอเคถือว่าแรงมากในระดับหนึ่งนะ สามารถทำ damage ได้แต่ไม่มีข้อเสียอย่างหนึ่งคือไม่มีกด
準備はできましたか？
skill ตี
では、頑張って生き残ってください。
あなたの罪があなたを死へと導くはずです。
มี คิดก่อน เฮ้ยอย่านะ อะไร ไม่ได้
とは
โอ้ติดกันทำไมอ่ะ
ワヘブルの
เอ้าแล้วกด แล้วก็ไป เฮ้ยอย่าอะไร โอ้ หายางแป๊บนึง หายางหาเสื้อครับ ปากกามีไหมโอเคสวย สวยงามหมดเลย หากระดาษที่นี่มี โอเค โอเค หนังไม่จำเป็นไม่ใช่ตอนนี้
ス
誰かが死亡しました。
ตายไหม
神よ、私に力を。すべての愚か者に平等な死を。
เอาเรียบร้อย
とは
โอ้ไหวอะ
とはスパ
ยังหา
最初の禁止区域が選定されました。
เราเข้า
わ
รอซีบวกอ่ะ โอเค นี่เราก็รีบปั๊มมานะ
神。とはとはワヘグルのもとへ。
โอเค ได้ไปเลย ถ้าเราได้ปุ๋ยก็จบอันนี้ก็เราก็หาไอ้แก้วอันนี้ เราก็ไปเวนี้แหละ
すべての愚か者に平等な死を。
โอ้กดผิด
と
โอ้ไว
神、私に力を。
หาอะไรเหล็ก โอเค อันนี้ เราจะต้องอันนี้นะ หาทีวีแล้วก็ โอ้ยเอาแล้วก็ไม่เดิน
とは。
โอ้ยเราไม่เดินอ่ะ พอเราไม่เดินแล้วก็จบเลยเกม
2回目の禁止区域が選定されました。
わ
โอ้ย เกมก็เก่งเกิน
とわに。す
นั่นไงว่าเราต้องมา
ワヘグル神。
โอ้ย แล้วเสียงมันจะดังเกินไปละ โอ้โห
ワヘ
เอ๊ะ มีทูน่ากลับมานี่ ทีละอย่างก่อน เดี๋ยวเรา ของทำมาเนี่ย พร้อม แต่เราหาค้อนก่อนนะ เดี๋ยวเราหาค้อนก่อน โอเค หากาวครับ ที่นี่มีกาวเยอะอยู่นะฮะ โอเค สวยงาม มีอีกปะ เดี๋ยวเราหา
とはとは
ก็ไม่สู้ อย่างนั้นเราก็ได้สัตว์ใหญ่ตัวหนึ่งอะ อ้าว
ワヘグルのもとへ。
อ้าว
神。
โอ้ติติกาทำไม
3回目の禁止区域が選定されました。
永遠の安らぎを。す和平。
อืม โอ้แล้ว timing ก็เก่งเกิน เราก็ไปเวอย่างนี้แล้ว จะบอกว่าเก็บ stack
神。
อืม
すべとはワヘグルのもとへ。とはの。ワヘ神。
โอ้โหทันพอดี
4回目の禁止区域が選定されました。
とはわすべての愚か者、平等な。神。すべての愚か者に平等な死を。
ช่างมันก่อนในเรื่อง แต่ยังไงเขาก็ต้องคราฟไอเสื้อเลือด
とは
แล้วเราก็โลยา
ワヘグルのもとへ。
ไม่งั้นก็หาธงธรรมดา
現在の生存率は50%です。
เราก็ไปเวรนี่แหละ อุดาระที่นี่มี3อันนะฮะแล้วก็ธง E มี6เลยเยอะมากเลยนะ ไม่เจอจริงดิ
とはわす
5回目の禁止区域が選定されました。
โอเค 15โรงพยาบาลอ่ะฮะ
とは
เอาแขนมาได้ไหม
神とわの安らぎを。とは
最終生存者3人です。
とは
โอ้โหติดติกาทำไม
わす
โอ้แล้ว
わへす
อย่าบ้านไอซีอีโอ สัตว์เกิดละ
神
6回目の禁止区域が選定されました。
ワヘブルのもとで。とは
ไปเถอะ
とはとは。ワヘ神。
โอเคถอย หากล่องก่อน
ス
เจอไหมกล่อง โรงพยาบาลก็ปิด
ワヘ
โอ้ย
7 回目の禁止区域が選定されました。
和平。
ダブル最終生存者2人です。
โอ้ แป๊บนึงแป๊บนึงหายีรามีก่อน
とは。すとは。和平。
โอ้
トリプルキール。
โหสุดยอดกระทงอี30 <laughs> โอ้ยสุดยอดจริงโอเค โหแล้วคนไปหมู่กับเบนก้าเยอะ แต่ว่าสงสัย
私の勝利は最初から約束されていた。
เบนก้าทำไมไม่ครับชุดเลือด ไม่ใช่เนี่ยนะ ชุดเลือดจริงๆอ่ะ ถ้าค่าเจ๊เขียวเราทำเลยค่าชุดเลือด อันนี้ผมก็แอบสงสัยนะอีกอย่างเบงก้า ก็โดนประมาณเท่าไหร่5บวกโอ้โดนแค่9 damage เองถ้า คือตัวละครซาฮีถือว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่เก่งมากๆตัวหนึ่งเลยนะ ถ้าเล่นดีๆอ่ะที่ผมเล่นรูนี้เพราะว่าอย่างน้อยเกาะมันหนามากนะเพราะว่ากระโดดไปโรงเรียนต่อจริง
神よ、
ตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่
私に力を。
stat ถือว่าดีมากสำหรับสายขว้างนะไม่น่าเกลียด ถึงแม้อาจจะไม่มี skill ตีเหมือนอเดนาแต่ว่าก็มีเลือดที่เยอะรวมไปถึงมีเกราะที่ถึกรวมไปถึง mastery ดีบวกด้วยใช่ปะล่ะ เนี่ยดูดิ 52.8 ถือว่าแรงมากๆเลยนะจริงๆนะเกราะก็ 55.4 เลือดก็ไม่น่าเกลียดถือว่าเป็นตัวละครที่ balance ที่โอเคในระดับที่ถือว่าดีเลยทีเดียว เนี่ยแล้วก็มี skill ที่ตีด้วยนะกด skill อันเนี้ยทุกครั้งที่คุณตี cooldown มาถึง จะสร้างความเสียหายตามจำนวนที่ฝ่ายตรงข้ามฆ่าผู้เล่นได้รวมไปถึงฆ่าสัตว์ได้ ฆ่าผู้เล่นบวก4ฆ่าสัตว์บวก1รวมสามารถทำ damage ได้สูงสุด15หน่วย คือเหมือนคุณตีปกติแล้วครบ7วิคุณก็ทำ damage พิเศษทุก7วิ เหมือนกด skill เลย อยู่ๆคุณก็บวก damage เพิ่มขึ้นอีก15หน่วยถูกปะล่ะ แรงมากเลยนะ ตอนแรกผมรู้ว่ามันจะแพ้แล้ว ทำอาหารก่อน แล้วค่อยเนี่ย แล้วมันเป็น ส่วน skill ต่อมา skill หากินของซาฮีเลย ง่ายๆครับ กด skill พื้นที่ค้นหาศพ รับประกันหาศพ 100% จบ แต่มันจะหักล้างกับไฮโยจินนะไฮโยจินบอกว่าไม่สามารถเจอศพได้ 100% นั่นแหละครับผม ตัวแก้ทาง สำหรับซาฮี ตัวซาฮีเป็นตัวหาศพ ดีด้วย stack ดีด้วย ดีด้วยเกือบหมดทุกอย่างเลย แค่ damage แค่ damage ต้น damage ถึก damage อาจจะไม่ อะไรไงนะ damage กด skill ไม่มี มีแต่โจมตีปกติเลย โอเคเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ